ฮัลโหล แฟนวอลเลย์บอลทุกคนครับ ล่าสุดวงการลูกยางเวียดนาม มีดราม่าร้อนแรงไม่แพ้เกมในสนาม นักกีฬาคนสำคัญของทีมชาติเวียดนามอย่าง Bich Tuyen หรือที่หลายคนรู้จักกันดีในชื่อ Bích Tuyen ได้ประกาศถอนตัวจากการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยครับ ฟังดูเผินๆ เหตุผลที่ VFF หรือสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามแจ้งออกมาคือ ปัญหาส่วนตัวทางครอบครัว แต่เชื่อไหมครับ เหตุผลนี้กลับกลายเป็นที่ถกเถียงกันสนั่น เพราะแฟน ๆ ทั้งในเวียดนาม ไทย และอินโดนีเซีย ต่างมองว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องครอบครัวหรอก แต่เป็นเพราะกลัวโดนตรวจสอบเพศสภาพ หลายเสียงบอกตรงกันว่า ถ้าตรวจจริง ๆ แล้ว ผลออกมาไม่ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้ คราวนี้ VFF จะซวยหนัก โดนลงโทษทั้งแบนทั้งเสียเครดิตยาวๆ แบบไม่รู้จบเลยทีเดียว แน่นอนครับ เรื่องนี้เลยทำให้เกิดกระแสสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็บอกว่า นี่มันการหลบหนีความจริง และยิ่งทำให้ภาพลักษณ์วอลเลย์บอลเวียดนามเสียหายหนักเพราะแฟนบอลในไทยกับอินโดก็คงไม่พลาดที่จะเอาดีล้อแน่นอน แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ยังออกมาปกป้องบิ๊ก บอกว่านี่คือการปกป้องตัวเองและประเทศชาติในอีกมุมหนึ่ง เอาจริงนะครับ เรื่องนี้มันเซอร์ไพรส์จริง ๆ เพราะอย่าลืมว่าตู้เย็นถือเป็นตัวหลักของทีมเวียดนาม ฟอร์มการเล่นโดดเด่น ยิงหนัก เซิร์ฟแรง เป็นความหวังสำคัญในการลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ๆ มาตลอด แต่สุดท้ายการหายไปแบบนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันกลายเป็นรอยด่างในประวัติศาสตร์ของวงการลูกยางเวียดนามไปแล้วครับ และแฟนๆล่ะครับ คิดว่านี่คือการปกป้อง หรือว่าการหนีความจริงกันแน่ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ มองว่าเป็นการปกป้องตัวเอง หรือจริง ๆ แล้วคือการหนีความจริงกันแน่ ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ดราม่าวงการลูกยางแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง xStoriesTeller เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนแรงที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกันครับ ขอบคุณครับ